พิม พิมประภาสุดปังคว้ารางวัลใหญ่จากประเทศเกาหลีใต้ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของเหล่าซุปตาร์ในวงการบันเทิงไทยอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ เพราะหลายๆคนต่างตบเท้ารับรางวัลจากเวทีน้อยใหญ่จากต่างประเทศกันแบบรัวๆ เช่นเดียวกับนางเอกสาวยิ้มหวานสุดฮอตอย่างพิม พิมประภา โดยเธอนั้นถือเป็นนักร้องและนักแสดงที่เคยฝากผลงานไว้ตั้งแต่เด็กๆเริ่มตั้งแต่เมื่อตอนอายุ เจ็ด ขวบที่เธอนั้นได้เป็นนักแสดงเด็กในละครเรื่องต่างๆ และได้มาเป็นนักร้องค่ายกามิกาเซ่ จนภายหลังก็มาเป็นนางเอกอย่างเต็มตัวกับทางช่องเจ็ด ฝากผลงานสุดปังไว้หลายเรื่องอาทิ บุษบาท่าเรือ กาลครั้งหนึ่งในหัวใจ ลูกไม้ลายสนธยา และพรหมพิศวาส ก่อนจะสิ้นสุดสัญญากับทางต้นสังกัดในปลายปีนี้ ล่าสุดสาวพิมก็ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมว่าเธอนั้นได้รับรางวัลจากเวทีประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งข้อความระบุว่า ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ เสียดายมากๆที่ไม่สามารถไปรับรางวัลได้ด้วยตัวเองที่เกาหลี ดีใจมากที่สุดเลย พิมขอขอบคุณช่องเจ็ด ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ให้โอกาสสนับสนุนพิมในทุกๆผลงานที่ผ่านมา ทำให้พิมมีวันนี้ รวมถึงผลงานล่าสุด แฮชแท็ก พรหมพิศวาสที่ทำให้พิมได้รับรางวัล ขอบคุณทาง Korea Government ขอบคุณทีมพรหมพิศวาสทุกคน ขอบคุณพี่เจี๊ยบ พี่พิมพ์ที่มอบโอกาสให้พิมพ์รับบท ปานตะวัน ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจพิมพ์มาโดยตลอด นี่เป็นกำลังใจสำคัญที่จะทำให้พิมพ์พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งๆขึ้นไป สำหรับผลงานในอนาคต ปีหน้าเจอกันแล้วพิมพ์จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะ ทั้งนี้ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวพิมพ์ด้วยนะจ๊ะ